ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็พ้อกันยามมื้อแลงครับ ว่าสิมานอนทงพี่ละครับมื้อนี้นอนนาพี่ละ เพราะว่าเฮียพ้นเราว่ามื้ออื่นเช้าเราพาไปออกไปไต่แต่เช้าจักหน่อยครับ ประมาณจักตีสองประมาณนี้เพราะว่า มื้อนี้เห็นไข่มันหลายเพิ่นว่า ก็เลยว่าพาไปแต่เช้าซั่นก็ คันสินอนบ้านก็ย้านอัน ขี้คร้านมากครับเพราะว่ามันไกลไกลจากบ้านนะอย่างน้อยเนาะก็เลยมาทอนออกมานอนอยู่ทงมื้อนี้ กับ สิไปเบิ่งพาไปเบิ่งคือเก่าล่ะครับว่าสิได้หลายบ่เพราะว่าเห็นไข่มันหลายครับมื้อนี้ ครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งกันพาไปเบิ่งเถียงเนาะ ได้เบิ่งกับข้าวกินแลงกินหยังได้หยังกินแลงแหน่ ได้พาไปเบิ่งครับก่อนสิฮอด ตอนเก็บเห็ดมื้อเช้าเนาะ ไปเบิ่งกันครับ นี่ครับ พญานะเราไป เลี้ยงกล้วยเราได้มาเลยนี่ ตะเวนพุ่น ล่างไว้ครับ แล้วขึ้นไปทั้งโคกพุ่น ได้มาพี่ พี่ใครไงหมู่เดียวพออันจะว่านี่ อันนี้บ่ ปาด นี่ครับ
แต่ว่าอันบ่ขาวคือไข่เห็ดนั่นเด้
ฮึ
คักๆเห็นมันเป็นเสาๆ
อ๋อไข่เห็ดระโงกเหลืองอะเป็นสีละเป็น
ไข่เห็ดเป็นเสาๆมันบ่ขาว
เป็นหนังๆสินี่ครับโอ้ย มื้อนั้นตัดเราไปอันยามนี่ก็แต่สะออนนี่ครับ ล้างไว้มื้ออื่นหมดละบ่แกงนะเพราะว่าแกงมาแตะบ้านแล้วเดี๋ยวให้เบิ่ง แกงเห็ดมาแตะบ้านมื้อนี้ กับหลายอย่างอยู่กับข้าวกับหมกปลาลูกคอกว่าซั่น กับลาบปลาครับ เบิ่ง
นะขึ้นมา
นี่ครับ ข้าวแลงมื้อนี้เบิ่งแกงเห็ดระโงกใส่เห็ดขม ใส่ละเห็ดเผิงนกยูงไหมดอกหนึ่งอยู่สองดอกมาละเห็ดเผิงนกยูง นี่ครับเห็ดเผิง กับหมกปลาลูกคอกครับนี่กำลังร้อนๆเลยนี่มาใหม่ๆสดๆนี่ครับ นี่นะบ่ลาบปลาบ่นี่
บ่
มันถ่ากินมื้อเช้านี่ครับนี่ละแนวกินแลงนี่ครับเบิ่งครับ
เศร้ามากิน
นะครับ พุ่นละมื้อเช้าพุ่นละจังสิได้ออกไป
นี่ซะก่อน
เก็บเห็ดแต่เช้ามื้ออื่นครับ
มาสุกก่อนยังต้มไว้
นี่เบิ่งมาเด้อกินข้าวแลงวันนี้ ครับนี่ก็ นอนหัวกระตื่น มีคนเฝ้าพาออกมาแล้วครับ ฝนตกลิ้นจักหน่อยครับมื้อนี้ เบิ่งมัน แล้วเฝ้าพาออกมาว่าซั่น เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่า สิได้บ่มื้อนี้ เป็นตาได้บ่ เขาก็ไต่หลายคือกันครับเมื่อคืนนี้ แตกแซวๆอยู่เสียงคนขึ้นไป ไต่คือกันครับ เอา โอ้อย่าพ่นละวาด เห็นเห็ดปวกสั่งครับฝ่าวเบิ่ง โอ้เฮ็ดดีครับ เห็ดปวกเกิดอีกแล้วแม่ พอดีงามครับนะ เห็ดปวกใหญ่ครับเห็ดปวกอีกเนาะ
ปวกใหญ่นั่นแหละ
ครับคนไต่อยู่เทิง ผู้ใดไต่งานเนี่ย
ก็เจ้ามาไต่ตะเวนนั่นแหละ
นี่ครับ โอ้พอดีงาม โอ้หลายดอกครับ เนี่ย ข้างในดีข้างในครับนี่ นี่แม่นเอาเมาบ่
ดอกไม้
ฮะ
ไม้
เอาเมา
ฝนตกมันมาหรอ
โอ้ ดอกใหญ่ตัวนี้แม่
ดอกใหญ่
มันเป็นสิบกว่าดอกกันบ่ จงเอาเลิกๆสักหน่อยนะขามันยาวแม่ มันมันตั้งซ้ำนั่น อ๋อ <laughs> มันจะออกมาอยู่ครับ <laughs> ออกมารอเทียงแบบมันสิบ่เกิดอยู่ เสียงรถแม่แพนด้าบ่ขึ้นมานี่ นี่ครับ โอ้ <laughs>
ขึ้นห้องกันเดียวกันนี้
คนห้องแตกกระเซวในป่าพุ่นครับ
โอ้ยดอกนี้เน่าหั่น
โอ้มานอยู่มัน <laughs> เห็นเห็ดปวกแล้ว
กินขาน่ะ
นั่นนั่นครับ ดอกใหญ่เนาะดอกรุ่นซ้ำนั่นนะเนาะ
อืม
เอาบ่เอาบ่ดอกนี่
นี่นั่น
บ่เห็นบ่นี่แหม
ใช่
นี่แหม <laughs> จกออกเลิก
ดอกนี้ขาใหญ่
เออ คือก็เจ้าหาเห็ดปวกก็เจ้า มีเสียมหน่อยมากนะจังใด นะ อันนี้ มีจกเอามันเลยบ่ได้ขายาวปานใดครับ แต่ว่าแต่เที่ยงคืนครึ่งนะครับสิตีหนึ่ง ฟางอยากนอน <laughs> อย่าพ่นปลูกมาก <laughs> บ่มีอีกบ่แม่
อ้าวคุณดู อ้าว ว่ามันดอกมันบานไม่ทางใด
ใส่ ทางใดบ่เกิดมาบ่ทางพี่ หาอีกเนาะ
เอาละบ่ดอกบานมันบ่
จักแล้ว ครับบ่มีบ่ทางพี่ ก้อนหินโอ้พาลานหินลงมาทางพี่ สังเกตเบิ่งดีๆโลด ครับ โอ้อยู่เงาเป็น เกิดอยู่ข้างก้อนหินนะครับ ใช้บ่มีบ่ทางพี่ บ่เกิดมาบ่ อืม ครับนี่
เห็นบ่
บ่ <laughs> คือใส่ อืมครับเบิ่ง หาเบิ่งอีกครับหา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 
มันดอกเห็ดปวก
ฝนตกครับบัดนี้ <laughs> อย่าพ้นกลับเมื่อเอาอัน ผ่านกันฝน <laughs> ตกแห้งอยู่ครับจังหน่อยบ่แห้งปานใด แห้งอยู่หั้งบ่แห้งคัก
แค่ว่าเห็นเห็ดเท่ากัน
<laughs> ก็ แม่นแหละ เหลื่อมใส่กันเบิดเนาะแม่ นะครับหาหาครับ นี่แหละวิถีชีวิตหาเห็ดบ้านเฮา ฝนตกก็ต้องได้หาจั่งซี้ล่ะครับ หาเบิ่งเรื่อยๆเนาะ นี่ครับ เห็นเลยนี่ มองเมื่อวานนี่แหละครับ มามื้อนี้ก็ เป็นไข่ขึ้นมาอีกคือเก่า ฝนก็ตกเนาะฝนก็ตกก็บ่ค่อยเห็นดีปานใดล่ะครับ มันเหลื่อมเข้ากันเบิด มื้อนี้ก็เป็นไข่ขึ้นอีกคือเก่า ครับ เงาเพก ระโงกเหลืองครับสามไข่อยู่นี่ สามไข่ นี่ครับ ไข่มันได้นี่ เป็นไข่อีกแล้วครับนี่ นี่ นี่ หนึ่งไข่สองไข่สามไข่นี่ครับ นี่ พ่วงพอดี พ่นดินขึ้นมาครับ สามสี่ไข่มั้งนี่ นี่สี่ไข่แม่อยู่นี่ งกเหลือง สี่ไข่ครับ ฝนก็ตก <laughs> เห็ดกับเกือกดินหลอกอย่างในตาเนี่ยครับหามาได้ จะข้าวหนึ่งไงล่ะ นี่ เดี๋ยวปาดตีนก่อนครับวันนี้พลหาขึ้นไปข้างโน้นพูนอีกคือเก่าทางพูนละครับ ปาดตีนเอาก้อนบันนี้ นี่ครับเห็นแล้วครับ สามไข่ครับพอดีออกจากไข่ ฝนก็ตกครับตอนนี้ ตกกับ บาดแห้งบาดคอยอยู่ครับเดี๋ยวสามไข่มันนี่ พอดีงาม ครับมันมีอีกว่าข้างในผม เนาะแต่มีอีกอยู่ นี่ครับเบื้องในกระตา หามาไข่มันหลายครับ ว่าเป็นไข่ขึ้นอีกคือเมื่อวานนี่แหละ เกลือขี้ดินนกลอกครับ ฝนแนวฝนตกเนาะ โอ้ยจังซี่ล่ะครับฝนตกก็ต้องหาจังใดได้ นี่ครับเบิ่ง ดอกงามครับเดี๋ยวปาดตีนแล้วก้อนบัดนี้ นี่ครับพี่น้อง ได้สามสองโอสองไข่ เห็นสามไข่แล้วครับมองนี่ นี่ ฝนก็ตกคือเก่าครับฟ้าห้องอยู่ แต่ว่าทางบ่แห้งปานใดห้องแห้งปานใด บางหนึ่งห้องแห้งแต่ย่าน ก็เลยบ่ได้ถ่ายเบิ่งครับเดี๋ยวให้เบิ่งในกระตาด้วยบัดนี้ นี่สามไข่มึงนี่เดี๋ยวเบิ่งในกระตานี่ครับโอ้ย ตะสะออนครับฝนตกก็เกลือขี้ดินออกลอกด้วยล่ะครับนี่เบิ่งในตา อันนี้ไข่ละโงกขาวอันนี้ ละโงกเหลืองครับอัน ไข่ละโงกเหลืองครับนี่นอนนี่ครับเบิ่งนี่ ไอ้เพิ่งเขาเนาะเห็ดนาแลอันนี้ นี่ครับเบิ่ง ตะสะออนครับ ทำไว้ถ่ายเบิ่งตอนได้นะมีแต่ไข่ใหญ่นี่เบิ่งเบิ่งใกล้ๆ เกือบขี้ดินออกลอกแหลกนี่เนาะ ฝนก็ตกกับฟ้าห้อง บางหนึ่งหันห้องแห้งอยู่ นี่มันก็คอยแหน่หน่อยก็เลยได้ถ่ายเบิ่งนี่แหละครับเบิ่ง เป็นตาสะออนอีหลี สามไข่อยู่นี่ครับ แล้วปัดตีนก่อนครับอันนี้ เดี๋ยวเห็นอีกก็ถ่ายเบิ่งอีกเนาะ เป็นหมู่ใหญ่ครับถ้าเห็นนะ นี่ครับ เห็นไข่มันแหละครับพี่น้อง นี่ ไข่มันเก็บไว้เก็บไว้ ในสิปาดตีนครับ ถ้าตอนเก็บมันเบิ่งเรื่อยๆนี่ เดี๋ยวสิมารวมกันว่าเห็นทางผม เห็นในป่าพี่ เห็นในป่าพี่ก็มี ฮะ ได้อยู่มีแต่ไข่มัน
ได้อีกไข่หนึ่งอยู่มันเหลือ สามไข่สี่ไข่อยู่เด้
พี่ไข่หนึ่งครับลงมาพี่
อย่างอย่างไปเยอะทั้งหมด มันหัวมันมองหัว
นี่ครับ
ย่านที่แถวนี้ไม่ได้
สามสี่ไข่
ถ้าสิอ้วนเมื่อน่ะเด้โทรบอกลุงยางโทรบ่ติด
ครับ บ่ บ่อันนี้ให้นี่ครับ
บ่เห็น
<laughs> มือของแม่แพนด้านี่
ได้แน่อยู่
โอ้ย
ได้เฮ็ดงามๆได้แน่ได้หมู่นี่ล่ะ
ได้ออกจากไข่หลายแฮะ อืม
สมองละสามสี่จุ่มสองจุ่มสามจุ่มเท่ากัน
อืมคุณ แม่แพนด้าว่าสิลงมาเก็บหน่อไม้ว่าซั่นครับ
สวยบ่ได้มึง
น้องแหล่โอ้ยไปที่น้อยอย่างเฮากัน
อืมไปทาง
สองคนหนึ่งลงไปนี่ล่ะลงไปเบิ่งหม่องเขาไป
คือไปทาง ทางเข้าไปว่านนี่ไหมไข่มันหลาย
เออแถวเบิ่งโลดแถว
นี่
มันไป
ลง
ครับเดี๋ยว
ทางใด
ได้เบิด
ปาตีนก่อนครับวันนี้
สิลงคลิปแล้วเด้อบัดนี้
ลงคิดไปไสนี่เดี๋ยวลงไปนี่เดี๋ยวห้องหม่องเพิ่นพากันเอา
ปาตีนก่อน
งานก็บ่หน่อยเด้ออีแดงนี่ก็ได้
โอ้ยอย่าพ้นเห็นแหละครับ นี่บ่แม่โอ้ไข่มัน โอ้ยครับ
นี่ส่วนคอน
โอ้โห ทางผุนเนาะ ฝ่าวเลียนมาครับ <laughs> เราเห็น ปาดผุนกระแมนได้นะแม่ พุ่นนะพุ่นนะ โน่ขาวด้วยนะ นี่ครับ ใส่ก็มีเปิด กอยากันก็นะ
ปลาพริกมา
เบิดแล้วบ่ทางไป ซื้อย่างไป
เห็นอยู่บ่
ใส่ เออ
ไข่
คุณครับสีขาวอันนี้ เดี๋ยวเห็นไกลๆ
โอ้ขึ้นนี่อีกสักเก่าเอาไหม
ฮะ เดี๋ยวแม่ เก็บแม่มุ้ยมูนบ่ หาเบิ่งติหา คุณครับเห็ดระโงกขาว ดอกงามเด้น่ะ นะครับ
นี่เหลืองมันออกอยู่นี่
มีมูนบ่แม่นได้งอกปลาเพก
มันกินกาบกว่าท่าน
เด้
ออกหลายเด้เฮ็ดละงูเหลืองมองนี้ออก
ที่ทางผีบ่มีมาบ่
หาไปเบิ่งใส่ตัวเนาะ
ครับหาหาหา แล้วว่าหาว่าซั่นครับ
ดอนอีแดงลงไปนั่นดอนนึงสิได้ว่าหลายไข่มันว่าน ลงไปมันก็สิได้อยู่นี่
มีบ่ นี่ครับ มื้อนี้มันก็พวมเป็นไข่กันอีกคือกัน
เดียว
จักมือใดดอกมันสิ เห็นอันนี้ ว่ามันมามื้อนี้สิเห็น ออกจากไข่ผู้พี่กับว่าแม่นครับ โงกเหลือง
เดี๋ยวมันจะ
นี่ครับ มามื้อนี้ก็ยังเป็นไข่คือเก่า เอาละครับนี่ ต้องได้เอา ครับโอ้ฮันเดฮันเดนี่ ดอกหนึง ต้องได้เอาครับมัน ก็หนู มามื้อใดก็คือพอดีแต่เป็นไข่แท้ ครับ นี่ ประมาณนะครับ เบิดแล้ว เบิดแล้วครับสี่ไข่อยู่นี่ สี่ไข่นี่ให้เบิ่งผลงานแน่ตาอีกบัดนี้ พอจะพอดีเป็นไข่ดอกถอดกับไตแหนงหน่อยครับมัน ปาตีนเอาก้อนบัดนี้
ใช้ดอกถอด
นี่ครับ เป็นเห็ดระโงกขาวแล้วบัดนี้ สองดอกครับอยู่นำกัน นี่ล่ะนะ พอดีงามครับ พอดีออกจากไข่เนาะ นี่ครับ มีมูลบ่ในป่าเดี๋ยวผมเห็นเห็ดระโงกเหลืองเทิงๆผมนำครับ เดี๋ยว สองดอกนี่ขึ้นไปนำ ปาตีนเอาเทิงพุ่น พุ่นครับพุ่นครับ ระโงกเหลือง สองไข่ตัวนี้ โอ้ไข่นี่ ห้อยเหยียบผู้ใดเหยียบนะ เบิ่งครับ บ่ได้เหยียบเด้อ ผู้ใดเหยียบเห็ดระโงกเหลืองมันโอ้ยพวกออกจากไข่ครับแต่เสียดาย ปล่อยมันเป็นเสือมันซะ นี่แหละ เหลือสองไข่ครับมันเหลือเหลือก็จะ